เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับไม่ได้มานานเลยนะตั้งแต่ผมเริ่ม stream เนี่ยเป็นคลิป replay ที่ผมเล่น เล่น นอก stream นะครับก็ผมจะมาให้ดูว่าถ้าเกิดใครที่ ดูมีโอกาสเคยเข้ามาดู stream ผมหรือดูคลิปต่างๆเกี่ยวกับตัวละครไหมผมจะบอกเสมอว่า อิเคกามิเนี่ย ถ้าเล่นไม่เซียนจริงอย่าเล่น คลิปนี้จะมาเป็น case study ให้ดูนะ ว่าทำไมอิเคกามิเนี่ย ถ้าเล่นไม่ดีจริงหรือเล่นไม่เซียนจริงอย่าอย่าเล่น ถ้าเราไม่คิดจะฝึกมันเนี่ยอย่าเล่นนะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ ก็ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้เอาเจตนาจะอะไรนะแต่แค่ผมอยากจะ เอามาให้ดูเฉยๆว่าอิเคกามิเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ใช่ใครก็สามารถเล่นได้ คือมันเป็นตัวที่คุณต้องใช้ความเข้าใจมันอย่างสูงผมกล้าพูดเลยนะว่าคุณเล่นอิเคกามิให้เก่งกับเล่นลุคาวาเซนโดให้เก่งผมว่าอิเคกามิเล่นให้เก่งได้ค่อนข้างยากมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยด้วยจากว่าการเคลื่อนที่ของมันไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างเฉพาะเจาะจงเรื่องว่าเป็นเรื่องของการกระโดดบล็อกแล้วก็เรื่องของการตีมือ เรามาดูกันว่า comp นี้คือเขาหยิบอิเคกามิมา last pick นะครับเป็น pick ที่ดีไหมต้องบอกเลยว่าเป็นถ้าในเรื่องของเกมป้องกันเนี่ย ถ้ามองเนี่ย เป็น pick ที่แย่นะครับ เพราะว่าไอ้เกมบุก pick ที่แย่มากเพราะเราจะเหลือตัวทำแต้มหนึ่งตัวคือฟุกุดะเท่านั้น แล้วในปัจจุบันเนี่ยฟุกุดะเนี่ยก็โดนตบค่อนข้างง่ายด้วยแล้วก็พูดถึงในเรื่องของ เกมป้องกันซึ่งถ้าเกิดมองเผินๆเอออิเคกามิมาปิดมิยามาสึ ถ้าเกิดมันปิดแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับมันเป็นการปิดที่ดีนะคือมิยามาสึจะไม่สามารถตั้งมือได้เลยแต่ในกรณีนี้คือมี กอและอยู่ด้วยทำให้ อิเคกามิเนี่ย จะเล่นได้ ค่อนข้างยากครับผม คือต้องหลบสกรีนกอแลให้ดีแล้วอย่างที่บอกถ้าคนไม่เซียนโดนชนมาเงี้ยมันหลบไม่ได้อย่างบางคนที่เขาเซียนๆนะครับที่เขาเล่นเก่งๆคือเวลาเขาโดนชนเงี้ยเขาก็จะกดแดชมาแล้วก็ตบมารบกวนอะไรอย่างนี้แต่ในกรณีมันไม่ได้ซึ่งคอมเนี้ยเนี่ยอิเคกามิเนี่ยผมมองว่ามันประสิทธิภาพมันรีดออกมาได้ไม่เต็มร้อยและบวกกับทำให้ เอ่อฟุกุดะเนี่ยตันด้วยถ้าสมมุติเนี่ยต่อให้อิเคกามิเนี่ยจะยิงแดงหรือแบบบินเอ่อขอโทษครับหรือแบบจะมาโดดมารบกวน ได้มากแค่ไหนถ้าเกิดทีมฝั่งตรงข้ามที่มีฟุกุดะหรือทีมผมเนี่ยกันฟุกุดะได้ครับ ยังไงทีมคุณก็จะค่อยๆแพ้ค่อยๆแพ้ไปทีไปเรื่อยๆเพราะว่า ฟุกุดะเนี่ยมันไม่ได้กันยากแล้วบวกกับว่าเนี่ยพอเป็นอิเคกามิเนี่ยผมเล่นมิยามาสึนะครับผมสามารถ ไอ้นั่นได้สองตัวเลยคืออิเคกามิเนี่ยเวลาเลือกมาอย่างแรกผมต้องบอกก่อนเลยมันทำให้เกมบุกเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่ามันจะลดตัวปล่อยบอลไปหนึ่งตัวครับผมแต่ว่า สิ่งที่ช่วยทดแทนมาคือเกมรับคุณต้องแน่นแบบแน่นมากๆมันจะทำให้คุณเนี่ย เล่นได้ค่อนข้างง่ายถ้าคุณเล่นอิเคกามินะแต่มาดูเกมนี้กัน เป็นยังไงครับยิงลูกแรกมาแดงไม่ลงครับผมเสีย rebound ให้โอซุมินะแล้วก็จังหวะนี้ก็คือมาแค่กักๆว่าเนี่ยเห็นไหมครับพอเป็นอิเคกามิเนี่ยผมสามารถเดินเข้ามาฟุกุดะได้โดยตรงเลย แล้วก็ลูกนี้ก็ยังไม่เล่นครับผม ลูกนี้ยิงมาไม่โดนสกรีนครับผมแต่ว่ายังเก็บ rebound ได้โดยซากุระงิแล้วลูกนี้ยิงมา ก็เป็น wide open ครับผมลูกแรกนะสองคะแนนนำไปก่อนนะผม เหลือฝั่งที่เกมบุกนะ ฟุกุดะลูกนี้ยิงมาโดนตบได้ครับแต่อิเคกามิเก็บได้ลูกนี้ยิงมาน่าจะไม่ลงแล้วก็เก็บ rebound ไว้ได้โดยซากุระงิครับ ยังไม่ต้องเล่นนะมีการ nice rebound กันเกิดขึ้นครับแล้วลูกนี้เหมือนจะติดสกรีนนะยังติดรบกวนอยู่ครับแต่ไม่เป็นไรครับกอแลแก้ไขไปได้ ส่งมาซากุยิงมาไม่ลงลูกนี้โอ้โหแต่ยังดีครับเก็บ rebound ได้ ลูกนี้ยังไม่เล่นนะ ลูกนี้โดนตีมือไปครับผมยืนใกล้ไปนิดนึงนะสำหรับมีน้อยศูนย์หนึ่งจังหวะนี้ไม่ดีเลย ก็ หล่อมาลูกนี้ยิงมาติดรบกวนมิยามาสึไม่ลงยังเก็บ rebound ได้โดยโอซึมิ ลูกนี้ติด intercept ครับผมแล้วกอแรเก็บบอลมาได้ ไม่ต้องรีบเล่นครับนะลูกนี้ครับผมติดสกรีนแต่ว่าลูกนี้กระโดดมาได้ดีนะแต่ว่าเสีย rebound อีกแล้ว แต่ลูกนี้ยิงซ้ำไปครับก็เป็นสองคะแนนเอ้าแต่ไม่ลง โอ้โหคิดว่าลงแล้วคิดว่า wide open แล้วก็ ลูกนี้ ultimate ไปครับเนี่ยครับ คือมันกระโดดพลาดนะ แล้วก็จังหวะเดี๋ยวจะดูจังหวะนี้มันจะเริ่มคะแนนจะค่อนข้างไหลครับหลังจากที่กอและเขา เริ่มที่จะจับทางสกรีนได้แล้วนะแล้วก็ลูกนี้มากอและจับทางสกรีนได้แล้วแล้วก็ยิงหนึ่งไม่ยิงครับผมแล้วที่ยิงสองนะเพราะคิดว่าฟุกุดะจะมา ลูกนี้เลหนึ่งมาเก็บได้ไหมเก็บไม่ได้อิเคกามิตั้งใหม่ที่ฟุกุดะแล้วก็ลูกนี้หยอดมาไม่ลงครับผมแต่เก็บ rebound ได้โดยจุน ลูกนี้โดดหลอกไปแล้วยิงมารบกวนยังทันครับผม แล้วก็เก็บ rebound โดยซากุครับผมต้องทิ้งห่างให้ได้นะแต้มนี้แล้วลูกนี้ยิงมาครับผมไม่โดนรบกวนอิเคกามิครับเป็นแค่ฟุกุดะนะเพราะอิเคกามิติดสกรีน ก็นำครับผม สิบเอ็ดศูนย์ คือต้องบอกตรงว่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอาจจะจิตใจแตกสลายกันแล้วครับผมเพราะว่า คือเอาคอมมาฆ่าตัวเองชัดๆเลยครับแล้วลูกนี้เลหนึ่งเข้าไปครับ ตบไม่ได้ครับผมแต้มแรกมาแล้วนะของฝั่งนู้น ลูกนี้โอ้โหถือว่าทำได้ดีนะจังหวะนี้โดน steal ไปแล้วลูกนี้ขึ้น dunk นะไม่มีใครตบ dunk เลย จริงๆ play เมื่อกี้ก็พลาดนิดนึงนะเพราะว่าผมมารบกวนให้ได้อยู่แล้วครับในลูกหยอด แล้วลูกนี้ก็เหมือนเดิมครับกด ultimate ไปแค่อยู่หลังกอและเองนะคืออิเคกามิเนี่ยมันบังคับการเดินทางของการกระโดดเนี่ยมันจะยากเห็นไหมเมื่อกี้นี่เขาพยายามกระโดดแล้วแต่มันไม่ได้กระโดดมาข้างหลังมันกระโดดออกข้าง ก็เลย wide open ลูกนี้ก็เหลสองใบนะผมตกไม่โดนลูกนี้เหมือนกันครับ อันนี้ก็คือบังคับผิดก็เรียบร้อยครับผม คือพอกอและเริ่มรู้แล้วเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาจะต้องดักทางสกรีนทางไหนครับ แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าผมเขาไม่จำเป็นต้องสกรีนฟุกุดะ เพราะว่าถ้าฟุกุดะตกไม่ได้ยิงไปเรื่อยโอกาสลงมันเยอะกว่าอิเคกามิอยู่แล้ว ลูกนี้อีกแล้วครับผมติดสกรีนนะแต่ว่าฟุกุดะมารบกวนครับแต่ไม่พอนะก็ลงไปสามลูกติดเลย มีการกด ข้อความกันแล้วลูกนี้ ultimate มาตกไม่โดนนะผมซากุระงิ กับกอและ ยังไม่ต้องรีบเล่นครับผมฝากไปก่อน ยัง แล้วก็ลูกนี้โยนมาเพราะว่าซากุมี ultimate แต่ว่า ใช้ไม่ได้ครับผม ultimate ใช้ไม่ติดดีกว่าต้องพูดอย่างนี้คือ play เมื่อกี้นี้คือมี ultimate นะเป็นการโยนบอลมันก็เป็นการ play ที่ดีนะครับเพราะว่าเราได้ stack สามคะแนนด้วยลูกนี้ยิงมาแต่ว่า โอ้โหลูกนี้พลาดไปนิดนึงครับเราบอกว่าจังหวะเมื่อกี้นี้ ผมตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาคุยกัน ผมตัดสิน ผมตัดสินใจไม่ยิงจังหวะแรกเลยเพราะว่าอัวซึมิอ่ะ เขาออกมาผมไม่รู้ว่าเขามี ultimate หรือเปล่าเนี่ยเขาไม่มี ultimate ก็จริงแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขามีหรือไม่มีไงผมเลยเลือกที่จะ save ไปทางอื่นมากกว่าว่าเลือกผิดไปนิดนึงครับไปทางอิเคกามินะก็เลยรบกวนแดงโดนรบกวนแดง ลูกนี้เลเต้ขึ้นมาเอาแล้วครับคะแนนเริ่มไล่ขึ้นมาแล้วนะ เป็น ยี่สิบสอง ต่อสิบสี่ แล้วก็ลูกนี้โดนตบไปครับแต่ว่าคุ้มครับได้ ulti ของอิเคกามิมาแล้วก็ยังเก็บบอลได้อยู่แต่ก็ลูกนี้อีกแล้วผมเริ่มจับทางได้แล้วครับอย่างที่บอกก็เลยเริ่มจับทางได้แล้วว่าจะต้องสกรีนยังไง แค่สกรีนอิเคกามิตัวเดียวก็พอแล้วเพราะฟุกุดะเนี่ย มันก็ไม่สามารถตามผมสุดได้เหมือนกันนะก็ต้องกักกักซากุด้วย ลูกนี้ติดสกรีนยิงมาไม่ลงครับลูกนี้กระโดดมาถูกแล้วซากุขอแก้ตัวครับผมใช้ ultimate เอาบอลกลับเข้าไป เก็บบอลได้โดยกอแระครับผมยังไม่ต้องรีบเล่นเอาลูกนี้โดนตีมือแต่ยังเก็บบอลได้อยู่ลูกนี้ยิงมาแบบฝืนๆคิดว่าน่าจะลงเพราะว่ายิงลงไม่ลงไปนะตอนต้นเกมลูกนี้กอและ ฮุกมาเยียบผมเรียบร้อยครับผมอาจจะเป็นการเล่นแบบไม่กดดันกันแล้วเพราะว่าแต้มมันค่อนข้างขาดแล้วครับ ลูกนี้ไม่โดนนะผมจังหวะสองกอและมาไม่ทันนะแล้วก็มียามาสึมันตกท่านี้ยากจริงๆนะตัวมันเตี้ยเกินไป ส่งมาครับกอและ เมื่อกี้นี้โอซึมิอยู่ข้างหน้านะผมเลือกที่จะส่งอ่ะลูกนี้ก็ เลือกที่จะยิง คือจังหวะนี้เนี่ย ทำไมผมถึงเลือกที่จะยิงครับผม ผมต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมไม่ยิงนะ ผมจะโดนอิเคกามิ steal ทันทีเลยครับเพราะว่าถ้าเมื่อกี้นี้มันถือว่าเป็นท่า dive นะครับคือ ulti อิเคกามิ steal ได้ผมก็เลยลองวัดใจดูว่าถ้าผมยิงเขาจะ steal ไหม ถ้าเขา steal เนี่ยมันก็จะไม่โดนรบกวนแดงแต่โดนรบกวนแค่ธรรมดาก็จะดูว่าลงไม่ลง แต่สังเกตว่าผมไม่ค่อยใช้ท่านั้นนะผมจะใช้แค่แบบนานๆทีละลูกนี้ intercept มาได้โดนสกรีนอีกแล้วลูกนี้คือสวยมากครับผมคือกอแล้วเนี่ยเริ่มรู้แล้วว่าต้องสกรีนยังไงก็คือเขาเดินลายมาอิเคกามิแล้วผมออกเส้นปุ๊บเขาสกรีนเลยเห็นไหม แล้วก็ยิงนะตอนจุนน่าจะจิตใจแตกสลายแล้วครับยิงมา ผมก็ปล่อย ultimate ไปเลยลูกนี้ คือจะพูดว่า เกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาเป็นตัวอื่นมาอาจจะป้องกันได้ดีกว่านี้ครับผมเพราะว่าอิเคกามิเนี่ยถ้าเป็นคุณกระโดดหลบสกรีนไม่ได้อะไม่เก่งเนี่ยคือมันเป็นตัวที่หลบสกรีนยากอยู่แล้วนะอิเคกามิ ก็ลูกนี้เห็นไหมครับ ลูกนี้ไม่โดนสกรีนนะแต่ก็โดนไถๆก็โล่งอยู่ดี ก็ไม่ได้บอกว่าอิเคกามิ เล่นไม่ได้นะครับอิเคกามิเป็นตัวที่เก่งนะผมจะบอกเสมอถ้าคุณฝึกฝนมันจริงๆแล้วลองเล่นมันจริงๆแต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดของมันเหมือนกัน อย่าง ที่แบบเราเห็นว่าใน pro player ของต่างประเทศเนี่ยเขาเล่นอิเคกามิกันเขาแบนอิเคกามิกันเพราะอะไรเพราะว่า ทุกคนในทีมมันจะต้องน่าจะต้องมี player อิเคกามิอยู่แล้วที่แบบสามารถโซนได้ทั้งสนาม กะจังหวะได้คืออิเคกามิครับมันไม่ต้องปิดชิดครับผมคือถ้าเห็นเล่นเซียนๆบางทีเราแค่กระโดดสไลด์มา มันไม่ต้องกระโดดตบก็ได้นะแต่ถ้าเกิดสไลด์มาแล้วคู่ต่อสู้ออกท่าชูตนะครับ ไอ้ passive อันเนี้ยครับ มันก็จะตบบอลจากคู่ต่อสู้ลงมา ซึ่งมันเล่นค่อนข้างยากนะขนาดผมผมก็พูดเลยว่าผมก็เล่นไม่ได้ครับแบบนั้นผมเล่นได้แค่แบบกระโดดไปรบกวนแล้วก็เล่นได้แค่ไป ไปกักเท่านั้นแหละครับผมไม่สามารถเล่นแบบ แบบนั้นได้ เนี่ย อันไหนว่ามันจะมีจังหวะหนึ่งที่แบบ ถ้ากระโดดไปแล้วจะ steal ผมดูก่อน หาไม่เจอ โอ้ อันไหนวะ ไม่มีหรอวะ โอเคถ้าไม่มีก็น่าจะเป็นผมจำผิดนะ เพราะว่าเหมือนผมรู้สึกว่าแบบถ้ากระโดดไปอ่ะมันจะมีโอกาส steal มากกว่า นึกออกปะแบบเราอาจจะเห็นคนเล่นนะไม่ว่าเป็นยิงเห็นเวลาจะ steal เนี่ยเขาจะกด เขาจะกด steal อ่ะ เนี่ยเขาจะโดดไปกด steal คือ คือเหมือนว่าไอ ที่ผมพูดจะพูดประมาณว่า อ่าเหมือนเหมือนพูดก็คือเหมือนแบบพอเราใช้ท่าเนี้ยแบบครับใช้ท่าเนี้ยไป คือเหมือนคนเก่งๆอ่ะเขาจะถ้ามันไม่มีเมื่อกี้เนี่ยแสดงว่าพวกเขาอ่ะ ใช้ท่ากระโดด block out แบบเนี้ยเพื่อที่จะเข้าไปในตำแหน่งที่มันอยู่ข้างหน้าแล้ว steal ได้คือเงื่อนไข ของการ steal ของอิเคกามิครับก็คือคุณต้องอยู่ข้างหน้าคนที่ชูตอยู่ซึ่งถ้าเกิดคุณผมก็ไม่สามารถกะจังหวะแบบนั้นได้นะแต่ถ้าเกิดคนที่เขาเล่นเก่งๆเขาจะกะถูกว่าแบบเฮ้ยลูกนี้มันจะชูตแล้วเราก็แค่กระโดดไปแต่ยังไม่ต้องกดบล็อกแล้วถ้าเกิดเป็นจังหวะที่ต้องบล็อกเขาก็บล็อกซึ่งมันอย่างที่บอกครับถ้าเล่นให้เก่งตัวทำเซนโดรู้ว่าผมเล่นเซนโดรู้ว่าให้เก่งง่ายกว่าเล่นอย่างเล่นอิเคกามิอีกเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เป็นตัวอย่างนะว่าคือถ้าเกิดเราไม่มั่นใจจริงๆมันไม่ได้เอามาเป็นทำให้เพื่อนรู้สึกสบายใจนะแต่มันจะทำให้เพิ่มภาระเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นกว่าเดิมเนาะโอเคครับผมคลิปนี้ยังไงก็ ไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบสุดท้ายก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบาย